안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK K-pop ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ k-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันดีกว่าเพราะว่าวันนี้เนี่ยมีโพสต์ใหม่นะครับจาก BABYMONSTER นั่นเองไม่ปล่อยให้ทุกคนรอนานกันเลย วันนี้ YG เขาเปิดรูปมาอีกหนึ่งสาวแล้วนะครับเป็นสาวไทยนั่นก็คือ PHARIITA นั่นเอง PHARIITA หรือว่าแอดมินแพรของ BABYMONSTER มากับรูป Test Profile Image นะครับที่ถ่ายไว้เนี่ยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สลัดลุคสาวน้ำแข็งไปเลยนะครับ สลัดลุคเจ้าหญิงน้ำแข็งที่แบบว่าเรียบๆ นิ่งๆ ดู cool ๆครั้งนี้ PHARIITA มาแบบว่าสาวแฟชั่นแฟใจ ถักเปียแบบไม่ถักเปียนะครับ เป็นเปียที่เก๋มากๆเลย แต่ PHARIITA เนี่ยก็ยังสวยเอาอยู่พจมานสว่างวงที่แท้ทรูนะครับก็ต้องอยู่ใน BABYMONSTER แต่ว่าอัปเกรดเป็นพจมานที่แฟชั่นไปกว่านั้น ทั้งเสื้อผ้าทรงผมการแต่งหน้า PHARIITA ลุคนี้คือนางแบบจ๋ามากๆเลย พร้อมแล้วนะครับสำหรับการเดบิวต์มาปุ๊บเนี่ยก็ขึ้นปกนิตยสารรัวๆแน่นอน นอกจากจะดูสายแฟร์มากแล้วในรูปเซตนี้นะครับ ก็ยังดูแบบว่ามีความคุณหนูคุณใจเข้าไปด้วยทั้งเสื้อผ้าที่ใส่แล้วก็รองเท้าถุงเท้าเนี่ยจะให้ feel แบบว่าลูกคุณหนูสุดๆ รูปนี้คือแตกต่างไปจากเซตเดิมของ PHARIITA ที่ลงไว้ก่อนหน้านี้เลยนะครับที่จะแบบว่าดูแบบสวยๆ เรียบๆ น่ารักน่ารัก แต่ครั้งนี้เนี่ยมาแบบว่าผสมผสานความแฟชั่นเข้าไป ดูเก๋ไปอีกแบบนะครับ BABYMONSTER เนี่ยเขามีหลายลุคหลายคอนเซปต์ให้แฟนๆ ทุกคนเนี่ยได้ลุ้นกันแบบมากๆเลยจริงๆ ตอนนี้แฟนๆ ก็คือแห่กันเข้าไปคอมเมนต์ชม PHARIITA กันเพียบเลยนะครับ ทั้งบอกสวยมากๆ เก๋มากๆก็มี แล้วก็ยังบอกว่า PHARIITA เนี่ยเหมือนเจ้าหญิงสุดๆ จะแต่งอะไรเนี่ยก็ดูดีดูปังไปหมด พร้อมที่จะเป็นนางแบบแล้ว แฟนไทยเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์ในรูปของ PHARIITA กันเพียบเลยเช่นเดียวกันนะครับ ในตอนนี้เนี่ย BABYMONSTER เขาก็ปล่อย Test Profile Image เซตที่ สอง กันมา สี่ คนแล้วนะครับ เริ่มที่ชิกิต้าต่อด้วยโรราแล้วก็อาซาที่ลงไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ PHARIITA นั่นเองที่เป็นคนล่าสุด ยังเหลืออีก สาม สาวใน BABYMONSTER นะครับ มารอกันดีกว่าว่า พรุ่งนี้ YG เขาจะเปิดมาเลยหรือเปล่า หรือว่าจะต้องรออีกกี่วันกัน แต่ที่แน่ๆเซตนี้ PHARIITA สวยมากๆ ใครที่เห็นความสวยของ PHARIITA แล้วชอบกันหรือเปล่ากับลุคนี้นะครับที่เก๋ๆแล้วก็มีความคุณหนูเข้ามาด้วย คอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับว่าชอบกันมากแค่ไหนเต็ม สิบเนี่ยให้คะแนนลุคเก๋ๆนี้ของ PHARIITA เท่าไหร่กันบ้าง แต่ที่แน่ๆเนี่ยเราบอกเลยนะครับว่าเดบิวต์ปุ๊บพร้อมขึ้นปกนิตยสารรัวๆแน่นอน เพราะว่าองค์นางแบบเนี่ยลงมาประทับของ PHARIITA ตั้งแต่แรกๆตอนที่จะเข้ามาฝึกด้วยซ้ำครั้งนี้เนี่ยพร้อมกับแบรนด์ใหญ่ๆ พุ่งตัวเข้าหา PHARIITA แน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เราแวะมาอัปเดตเรื่องของ BABYMONSTER ให้ทุกคนได้ติดตามกันเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ อันยอง